ครับผมข่าวที่2ครับ Robocop เตรียมกลับมาอีกครั้งนะครับในรูปแบบของทีวีซีรีส์ครับโดยมี
อะฮะ
งวดนี้มีเจมส์วานมาเป็น Executive Producer นะครับซีรีส์ยังคงเดินเรื่องคล้ายกับฉบับภาพยนตร์นะครับโดยเล่าเรื่องผ่านเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่ร่วมมือกับองค์กรตำรวจเพื่อจัดการกับอาชญากรด้วยอาวุธที่ทันสมัยรวมทั้งการกำเนิดของ Robocop ด้วยหนังยังไม่มีการประกาศนะครับว่าตัวละครอเล็กเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นใคร ย้อนหลังไปถึงเรื่องราวของซีรีส์ Robocop นะครับเคยถูกสร้างมาแล้ว2ครั้งครับนั่นก็คือปี 1994 จำนวน
โอ้
21 ตอนแล้วก็ 7 ปีต่อมาเนี่ยก็ทำเป็นมินิซีรีส์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ครับว่าที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลก็คือ Robocop ภาคแรกในปี 1987 แล้วก็มีอีก 2 ภาคต่อมานะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็มี 2014 รีเมคอีกครั้งหนึ่งทำรายได้ไป 240 กว่าล้านจากต้นทุน 100 ล้านซึ่งมองแล้วทางค่ายไม่น่าจะพอใจกับตัวเลขนี้ก็เลยหยุดลงไปนะครับเพราะฉะนั้น การเดินทางของซีรีส์ Robocop ครั้งนี้ยังอยู่ในการดำเนินการและแล้วก็รอความเคลื่อนไหวจากทาง Amazon ครับผม Robocop นะ
Story มันไม่ค่อยมีอะไรวะนะว่า
อะไร
ใช่
ไหม
ใช่ใช่
อืมเอาอะไรคือความสนุกของ
เออ Robocop อะ
Robocop ฮะ
ไม่หนุก
ความสนุกของ Robocop สำหรับผมตอนนั้นคือการที่แม่ง
ไม่หนุกกลัว
ไล่ยิงคนได้แบบแล้วแบบได้เขาเรียกว่าอะไรยิงคนได้อย่างเดียวอะ
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งกว่าจะยิงมันโดนเนี่ยแบบ
อ่าฮะ ยิงแล้วก็เป้ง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 แล้วตัวมันก็ขนาดขยับ
โอ้โฮ เออเอ็งเออ
โคตร
ช้า
ช้าๆแต่แม่งยิง
อ้วนเลย
ชิบหาย ถ้ายิง
โคตรเกะกะ
ปืนมันอ่ะปืนอะไรก็ไม่รู้เล็กๆเนี่ยแรงชิบหายเลยยิงทีกระจุย
เออ
เล็งทีกระจุยกระจายโอ้แต่อันเนี้ยผมก็สงสัยเหมือนพี่ต่อเพราะว่าพอถามคำถามว่า
เออ
Robocop เนี่ย ไอ้ทีเด็ดที่มันสำเร็จมันคืออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเรื่องมันไม่ได้ดีมากมายนักนะฮะเรื่องมันไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วก็เรื่องมันก็คือ
ล้มทีไม่เชื่อว่าจะลุกได้ด้วยกึ่ม
เรื่องมันวนอยู่แค่ว่า
ไอ้อเล็กเมอร์ฟี
มันกับเมีย่ มันกับเมียเมียแค้นเมียอะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยคือจริงๆตอนที่ Paul Verhoeven ทำภาคแรกออกมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมยังมองว่ามันเป็นหนังที่บาดอารมณ์พอสมควรนะ
ครับ อืม
มันเป็นเหมือนพวกไอ้
อืม
Death Wish อย่างเงี้ยนะฮะหนังล้างแค้นอ่ะ
เออมันเป็นหนังล้างแค้นซึ่งตัวมันก็ถูกควบคุมไงนึกออก
ใช่
อ่า
เปล่าแล้วก็
ลืมด้วยใช่ไหมฮะมันจำไม่ได้ด้วย
มันจำได้เล็กๆครับมันจำได้
มันมาเหมือนแบบแวบๆอะว่า
ว่า เออ
เอ๊ะตายอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมาตระเวนอยู่หน้าบ้านเมียมันไง
อ่าฮะ
เมียมันอะที่นั่นแหละแล้วก็เขาก็ตกอกตกใจเขาต้องโทรตามบอกไม่ให้มึงไปไม่ให้มึงไปอะไรเงี้ยตาม
อ่า
เออแต่ว่าเสร็จแล้วอะมันก็คล้ายๆแบบ ตอนหลังเขาก็จะสร้างหุ่นใหม่ขึ้นมาไงไอ้บริษัท
เป็น ไอ้สองขา
ไอ้ CCP เออกลายเป็นไอ้
ที่ยิงติด
ไอ้หุ่น
2ขา
ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
ตัวใหญ่อะเออโคตรน่ากลัวเลย
เอ อนะฮะแต่ยิ่งผมว่าอันนั้นน่ะดีแล้วภาค2 อะที่มันเป็น
อืม อืม
ที่มันสู้กับไอ้อาชญากรเด็กและไอ้แม่งเอาสมองไอ้หัวหน้าแก๊งไปใส่หุ่นยนต์ใหม่อะ
อือฮึ ครับ
ครับ
ผมว่าอันนั้นก็ดีนะเออสนุกสนุกจะตายแต่ทำไมคนไม่ชอบก็ไม่รู้
อืม อืม
มันไม่มี ไม้ตายที่มันจะทำได้เรื่อยๆนะฮะมันก็ทำออกมาแล้วก็งงๆไม่รู้ยังไง
อืม บางทีกระสุนก็หมดด้วยเพราะมันยิงมั่วแบบอืม
เอ อ เจ๋งคือปืนที่ออกมาจากขามันอะเจ๋ง
อืม
อืม
แล้วก็ยิงขึ้นมาแ
อืมๆๆ
แล้วก็ท่าเดินท่าเดินท่าเดิน
ล้วชอบควง ช้าชิบหายเลยผมต้องตอบคำถามนี้ตลอดเวลาว่า
อืม โชว์ก่อนพอค่อยไป
มึงช้าช้าขนาดนี้มึงสู้เขาได้ยังไงวะมันไม่ยิงไม่เข้าไงแล้วเขา
<chuckles> อืม
มันไม่ยิงตรงนี้ว่าผู้ร้ายยิงตรงปากมัน
เออที่สำคัญภาค2เนี่ยภาค2ไงที่มันโดนล่อเข้าไปไอ้ที่บดไอ้อะไรอะที่บดรถอะ
อาใช่
ไอ้ป่าช้ารถเนี่ยใช่ไหมไอ้ที่ไอ้แก๊งมันล่อเข้าไปแล้วก็เอาอะไรอะแม่เหล็กดูดเข้าไปแล้วมาให้อืม
แม่ง ขาด ขาดเป็นปลากระป๋องเลยนั่นน่ะ
ใช่ๆๆๆ
อืมอืม
<chuckles>
สมน้ำหน้า
อะ
<laughs>
รอดูก็แล้วกันครับเข้าใจว่าสตูดิโอก็คงรู้สึกกับ
ครับ
Robocop ไม่ต่างกับไอ้ Predator นะฮะท่าทางมันแบบทิ้งไม่ได้มันดูมี
อืม
อืม
มูลค่าแล้วทำให้มันได้สักที
สู้กับนินจานี่ผมไม่รู้จริง <chuckles>
มีฮะมีภาคไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วไม่สนุกเลย
อา
อืม
โดนตัดด้วยโดนไอ้ดาบนินจาตัดชั่ว
มันจะไปทันอะไรวะอืม
อย่างเงี้ยฮะ แต่มันแข็งไงมันแรง
อาๆๆ
ขอกูดอกเดียว มึงตายแน่นอนอะปืนมันแรงฮะอันเนี้ยมันแรงมากเลยที่มันโดน
อืม อืมๆ
ผม
ผู้ร้ายเอาไปอ่ะ
แต่จริงๆไอ้ตอนที่มัน reboot อะบอกจริงผมว่าอันนั้นสนุกนะ
สนุกครับ
เฮ้ยหุ่นเพรียวด้วยนะหุ่นเพรียวลมด้วย
อืม
ใช่
อืม
แล้ว
สนุกเลย
มันมี ช็อตน่าตกใจที่เขาให้ดูว่าไอ้
อืม
Alex Murphy มันเหลือแค่ไหนฮะเหลือน้อยมากนะมันเหลือมือ
อืม
แล้วนี่ๆๆ
ข้างนึงมั้ง
อืม
เออสนุกสนุก
Joel Kinnaman
มันไม่ได้ตังค์เพราะว่าตอนนั้นมันหนังเข้ากันใกล้ๆมันมีไอ้พวกยิงๆกันจะยิง
แต่ไม่
Judge Dredd อะไรพวกเนี้ยใช่ไหม ที่
อุ๊ยแต่ทำไม
อืม
มันเข้ากัน
แข่งกันไปแข่งกันมาแพ้ทุกคนนะไม่มีใครได้ตังค์สักคน
อืม เออไม่มีใครได้ตังค์เลย
อืมพังหมดทุกคน <chuckles>
เออไม่มีใครได้ตังค์เลย